ความปลอดภัย
คือตอนนี้ในชาวบ้านที่ห้วยคอมนี่มีไฟใช้แล้วฮะ
เมื่อคืนนี้มีแต่ฝั่งนู้นยังไม่มี
ครับผม
มันมีไฟคอมอันนี้ที่หนึ่งแล้วเข้าไปในนี้ที่นึงนะตรงนี้ข้างในนั้นวันนี้อาจจะเสร็จนะครับแต่เมื่อคืนนี้ตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วไปจนถึงบ้านเพีย
อืม ครับ ครับ
นะครับบ้านเพียเรียบร้อยแล้วคือเราจ่ายทั้งหมดเมื่อทั้งหมดเมื่อเจ็ดแปดหมู่บ้านเนี่ยจ่ายเมื่อคืนหมดแล้ว
ฮะ
ก็ยังเหลือบ้านห้วยคอมเนี่ยห้วยคอมจุดที่สองเขาเรียกจุดที่สอง
ครับ
ครับห้วยคอมจุดที่สอง
ซึ่งจุดนี้นี่คือเรากำลังจะตัดไฟตรงนี้เพื่อที่จะทำงานตรงนี้
ตัดตัดตรงนี้ก่อน
ตัดตรงนี้
เออตัดนี้ตอนนี้ตอนนี้ฝั่งนี้ไม่มีไฟฝั่งนู้นมีไฟ
ครับ
ฝั่ง drop นั้นนะมีไฟฝั่งนี้ไม่มีไฟเพื่อ save safety ตรงนี้ไว้ แล้วก็ถ้าตอนนี้เราเดี๋ยวจะพาสายจากนี้นะไม่เห็นเห็นต้นไม้ต้นเสาต้นนู้นไหม เนี่ยจะพาจากตรงนี้ไปเสาต้นนู้นเพื่อจะจ่ายให้กับหมู่บ้านภายในนี้ อ่าฮะ
ซึ่งคาดว่าอย่างอย่างเลทก็น่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ฮะ
ก็
ไม่ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยว
หรือเร็วกว่านั้น
ไม่เกินหกโมง
หกโมงนี่เสร็จแล้ว
หกโมงเย็นตรงนี้จะมีไฟฟ้าใช้
อ่า เสร็จเสร็จเสร็จอ่าใช้มีไฟฟ้าใช้แล้ว
ครับ
อ่าครับ
อ่าก็ตรงนี้
ก็จะจะจะเราจะสามารถสายครอบคลุมทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่บ้านห้วยเดื่อมาถึงบ้านเพีย ถึงบ้านห้วยคอม
ก็บ้านบ้านเพียห้วยคอมก็จะใช้ได้หกโมงเย็นนี้แล้วห้วยเนียมข้างในสุดนะครับ
ได้ใช้ได้ ได้ได้ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง
ได้แต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนแล้วมันมีจุดนี้จุดเดียวที่มันข้ามฝั่งที่มันเสามันหักใช่ไหมตรงนี้เสามันหักตรงนี้ปั๊บมันมันเราก็จ่ายผ่านตรงนี้ไปไปบ้านถึงบ้านห้วยห้วยคอมบ้านเนียม
ครับ
บ้านเพีย
อืม
เรียบร้อยเมื่อคืนเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับในจุดที่บ้านห้วยคอมและบ้านห้วยเนียมซึ่งเป็นจุดสุดท้ายนะครับถ้าสองสามจุดนี้ต่อติดได้เนี่ยบริเวณรอบๆอำเภอน้ำป่าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็เรียกว่ากลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ชื่อสมอาจ